ข่าวดี ใบปฏิเสธวีซ่าเชงเก้นจะมีคำอธิบายแล้ว ก็คือเป็นการอธิบายเหตุผลที่เขาปฏิเสธวีซ่าเราอะนะ เป็นข่าวดีที่ไม่ค่อยอยากให้เกิดเท่าไหร่ เอ๊ะ ยังไง ไม่ค่อยอยากให้เกิดคือไม่มีใครอยากจะถูกปฏิเสธวีซ่า แล้วก็ที่ผ่านมาคือเวลาคนที่ถูกปฏิเสธวีซ่าเชงเก้น คือวีซ่าเชงเก้นคือวีซ่าที่เราขอเพื่อที่จะเข้าประเทศในยุโรป ยกเว้นอังกฤษไอร์แลนด์นะนอกนั้นประเทศอื่นๆในยุโรปนอกนั้นก็คืออยู่ในเขตของวีซ่าเชงเก้น เวลาเขาปฏิเสธมาเนี่ยเขาก็มักจะแค่ติ๊กมาเฉยๆมันจะมีข้อปฏิเสธประมาณสัก10กว่าข้อ แล้วเขาก็จะติ๊กติ๊กติ๊กมา ซึ่งจริงๆที่เขาติ๊กประจำก็มีอยู่แค่ 2-3 ข้อเท่านั้นแหละ แล้วเขาก็จะไม่ได้อธิบายเรา ซึ่งเราก็น้ำตาตกในว่าเราโดนเพราะอะไรเราก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ต่อไปเขาก็จะมีคำอธิบายแล้ว แต่ตามข่าวนี้คือไม่รู้เมื่อไหร่นะ ไม่รู้เมื่อไหร่ คือมันเป็นคำตัดสินของศาลไง ศาลของ EU อ่ะ ว่าต่อไปอ่ะแต่ละประเทศสมาชิกแต่ละประเทศเนี่ย คุณจะต้องอธิบายเหตุผลที่คุณปฏิเสธวีซ่าด้วย ก็เลยบอกว่ามันเป็นข่าวดีที่ไม่ค่อยมีใครอยากให้เกิด เพราะว่าไม่มีใครที่อยากจะถูกปฏิเสธวีซ่านั่นเอง มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนไปฟ้องไง คือโดน <laughs> ปฏิเสธแล้วแบบไม่รู้เหตุผล แล้วก็ปฏิเสธแบบไม่เข้าท่าอะไรเงี้ยนะสำหรับบางเคสนะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะสำหรับบางเคสก็เลยมีคนไปฟ้องร้องแล้วก็คดีก็ยืดเยื้อมาเป็นปีในที่สุดก็ ศาลของ EU ก็ตัดสินแล้วว่ายังไงประเทศสมาชิกคุณจะต้องอธิบายด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกไม่รู้ว่าจะเริ่มวันไหนในนี้ไม่ได้บอกเลย อันนี้เดี๋ยวข่าวนี้ออฟจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับคำตัดสินนี้มาจากศาลยุติธรรมของยุโรป เนี่ย European Union Court of Justice ผู้สมัครวีซ่าเชงเก้นทุกคนต่อไปก็จะได้รับเหตุผลที่เขาถูกปฏิเสธวีซ่า แต่คำอธิบายของเขาแปลกๆนะ หรือว่าเราจะเข้าใจผิดเอง ก็คือว่าประเทศสมาชิกที่ตัดสินใจปฏิเสธเชงเก้นวีซ่า คืออันนี้เฉพาะเชงเก้นวีซ่านะ ไม่เกี่ยวกับวีซ่าอื่นๆ ปฏิเสธจากเหตุผลที่ถูกแจ้งโดยประเทศสมาชิกอื่นๆ เนี่ยแหละที่ถูกแจ้งโดยประเทศสมาชิกอื่นๆ เราก็เลยงง ต่อไปก็คือจะต้องให้คำอธิบายด้วย อันนี้คือสรุปนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกประเทศเขาจะไม่อธิบายนะ มีบางประเทศเหมือนกันที่อธิบาย ก็คืออย่างเช่นนอร์เวย์เขาก็อธิบาย ก็แต่อธิบายสั้นๆนะ แล้วประเทศนอกเชงเก้นอย่างอังกฤษเนี่ย คืออังกฤษไม่ได้อยู่ในเชงเก้นนะ ฉะนั้นก็ต้องขอวีซ่าอังกฤษโดยตรง เวลาเขาปฏิเสธเขาก็อธิบายวงเล็บ แต่ว่าค่าธรรมเนียมสถานทูตแพงคำตัดสินของศาลนี้ออกมาหลังจากที่มีเคสที่ปฏิเสธวีซ่าเชงเก้น2เคสเนี่ย ก็เกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์ กระทรวงต่างประเทศของเนเธอร์แลนด์ ประมาณว่าเป็นจำเลยในคดีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เนเธอร์แลนด์ที่เราว่าใจดีใจดีเนี่ยนะ เคยปฏิเสธวีซ่าเชงเก้น แล้วก็สุดท้ายก็โดนฟ้องเนี่ยนะ ก็เคสแรกเนี่ยก็คือเป็นชาวอียิปต์ ไม่ได้บอกผู้หญิงผู้ชาย เป็นชาวอียิปต์ที่แต่งงานกับชาวดัตช์ก็คือชาวเนเธอร์แลนด์นี่แหละ แล้วก็ ก็แน่นอนต้องเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนใช่ไหมขนาดแต่งงานกันแล้วนะ ก็ใช้คำว่า in law เลยแสดงว่าจดทะเบียนสมรสแล้วถูกปฏิเสธในปี 2017 โดยเนเธอร์แลนด์หลังจากที่ฮังการีก็เคยปฏิเสธวีซ่าเหมือนกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฮังการีล่ะเนี่ย เคสที่2ก็เนเธอร์แลนด์อีกเช่นเดียวกันหลังจากที่ผู้หญิงม่ายชาวซีเรียนก็คือชาวซีเรียที่อยู่อาศัยอยู่ในซาอุดิอาระเบียก็อยากจะไป พบกับลูกๆของเธอซึ่งอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์อะไรนะลูกอาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์แล้วแท้ๆ ก็ถูก reject โดยที่ก็คือโดนเยอรมนีปฏิเสธด้วยเพราะว่าเธอเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อย เป็นไปได้ว่าตอนนั้นกำลังมีคดีเกี่ยวกับระดับโลกอะไรสักอย่างหนึ่งเลยไม่ให้วีซ่ากับประเทศพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคงไม่ใช่เคสปกติหรอก ก็ทั้งสองเคสเนี่ยสุดท้ายก็คือมาตกที่เนเธอร์แลนด์ว่าไม่ยอมอธิบายเหตุผลที่ปฏิเสธวีซ่าของทั้งสองคนนี้ซึ่งจริงมันก็ไม่ได้อธิบายมานานแล้วเนาะ <laughs> ทำไมเพิ่ง จะมีคนแจ้ง ศาลบอกว่าประเทศที่ปฏิเสธวีซ่าเนี่ยก็ควรที่จะต้องเตรียมที่อยู่ในการติดต่อกับหน่วยงานทางการของประเทศนั้นว่าผู้สมัครที่ถูกปฏิเสธเนี่ยควรจะได้รับเหตุผล หรือช่องทางการติดต่อด้วยครับคือวีซ่าเชงเก้นเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็ใจดีไม่เหมือนกันประเทศที่ใจดีที่สุดก็คือเยอรมนีในแง่ที่ว่าถ้าเราโดนปฏิเสธแล้วเนี่ยเราสามารถอุทธรณ์ได้ภายใน1เดือน คือจริงๆตามกฎก็ภายใน1เดือนหมดเพียงแต่ว่าเยอรมนีเขาก็ให้อุทธรณ์แล้วก็ส่งเอกสารไปทางอีเมลได้แต่ในขณะที่ประเทศอื่นๆเท่าที่ออฟรู้เนี่ยมีอันนึงคือโปแลนด์ซึ่งปฏิเสธวีซ่าเราก็ง่ายแต่ว่าก็อุทธรณ์ก็คือไปติดต่อสถานทูตเอาเอกสารที่จะอุทธรณ์ไปติดต่อสถานทูตแต่นอกนั้นคือเท่าที่รู้คือการอุทธรณ์นั้นใช้เวลานานแล้วก็บางประเทศอย่างสวิตเซอร์แลนด์ยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอีก200ฟรังก์สวิสแล้วก็แน่นอนว่าต้องให้ผู้เชิญที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นคนคอยติดตามเรื่องว่าตกลงคืออะไรยังไงใช่ไหมแล้วก็ต้องรอกันหลายเดือนมากซึ่งเอาเป็นว่าถ้าโดนปฏิเสธแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าขอใหม่ยังจะง่ายสักกว่า นะครับแต่ตอนนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะเพราะว่าบางทีแบบโดนเก็บค่าธรรมเนียมแล้วเอ้ยมันเกือบเท่าขอวีซ่าใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แถมยังใช้เวลานานมากหลายเดือนมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งขอใหม่ยังจะรู้ผลเร็วสักกว่าซึ่งถ้าเกิดเราโดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นแบ็คลิสต์แล้วนะคือสามารถขอใหม่ได้ทันทีอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับขอใหม่ได้ทันทีไม่ต้องรอระยะเวลาเพราะว่ามีคนถามอยู่เรื่อยว่า ต้องรอเวลากี่เดือนถึงจะขอใหม่ได้ขอใหม่ได้เลยเพียงแต่ว่าอาจจะควรจะต้องเตรียมเอกสารที่มันแตกต่างหรือว่ามากกว่าครั้งที่แล้วสักนิดนึงเพราะว่าถ้าเอาเอกสารเดิมก็โดนปฏิเสธเหมือนเดิม ก็สรุปว่าเอามาเล่าให้ฟังกันเล่นๆนะครับเพราะว่าบทความนี้เขาก็พยายามแปลมาจากไอ้นี่แหละไอ้ภาษากฎหมายตรงนี้แหละซึ่งก็นะถึงจะแปลมาแล้วเนี่ยคือภาษากฎหมายมันยากอยู่แล้วอะถึงจะแปลมาก็ยังเข้าใจยากอยู่ดีนะ ซึ่งก็เอาเป็นว่าเรามีแนวโน้มว่าจะซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยสักคนเดียวนะว่าใบปฏิเสธวีซ่าเชงเก้นจะมีคำอธิบายซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่นะหรืออาจจะไม่ได้มีก็ได้เพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คิดว่าถ้ามีคำอธิบายเมื่อไหร่เนี่ยก็คงจะมีประโยชน์แหละสำหรับคนที่ คือถ้าเกิดใครวีซ่าผ่านอยู่แล้วอะ ครั้งถัดไปก็มีโอกาสผ่านง่ายขึ้นถ้าประเทศนั้นเขาไม่ได้อยู่ดีๆงี่เง่าอะไรสักอย่างหนึ่งซะก่อนอะไรเนี่ยนะครั้งถัดไปแล้วก็ผ่านง่ายอยู่แล้ว แต่ว่า คนที่โดนปฏิเสธตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็โดนแล้วโดนอีกเนี่ยนะก็จะได้ รู้เหตุผลว่าจุดอ่อนของเรามันอยู่ตรงไหนก็จะได้ปรับปรุงได้นะครับแต่สำหรับคนที่จะอุทธรณ์หรืออะไรอย่างนี้นะเราก็มีคลิปที่พยายามอธิบายวิธีการว่าจะอุทธรณ์ยังไงลองค้นในช่องของเราดูได้คือ GoNoGuide แล้วก็เว้นวรรคคำว่าอุทธรณ์วีซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็พยายามจะ support เพื่อนๆเท่าที่จะทำได้ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ